สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ชาวออกกำลังกายใน park ที่ London ทุกคนนะคะ แล้วก็ member ชาว fifteen years younger นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศไม่ค่อยจะแจ่มใสมีฝนตกนะคะ เราอยู่ในมุมหนึ่งของ Hyde Park นะคะ Hyde Park ก็คือ park ที่ใหญ่มากๆใน London park หนึ่งนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวมุมที่อยู่ตรง South Kensington นะคะ อยู่ในเขต Kensington and Chelsea นะคะ Royal Albert Hall นะคะ Hall แห่งนี้นะคะ มีประวัติอันยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นพรมแดง ดาราฮอลลีวูดหรือว่าการรับปริญญานะคะ ก็มาที่ hall นี้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็ยังจะมีมหาวิทยาลัยที่เป็น top ไฟว์ ของมหาวิทยาลัยของโลกเลยนะคะ ก็คือ Imperial College ค่ะ Natural Museum นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญสำคัญที่อยู่ใจกลาง London แห่งนี้นะคะ และก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงก่อนนะคะ ในวันนี้เราจะใช้รูปแบบการออกกำลังกายที่เรียกว่า HIIT นะคะ HIIT หรือ High Intensity Interval Training ค่ะ HIIT คืออะไร HIIT ก็คือการออกกำลังกายหนักผสมเบากันไปในแต่ละช่วงนะคะ เพื่อที่จะ build up heart rate ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ในการออกกำลังกายนะคะ โดยใช้ body weight เป็นหลักนะคะ และวันนี้นะคะเราจะใช้วิธีการออกกำลังกายที่เรียกว่า Strong by Zumba นะคะ โดยใช้ music เข้ามานับการออกกำลังกายแบบ HIIT ให้เรานะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ไม่หนักมาก แต่รับรองว่าผลลัพธ์ที่ออกมาได้ ทุกคนจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการออกกำลังกายในประเภทนี้เลยค่ะ พบกับ Strong by Zumba ค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Strong by Zumba นะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายกันมาแล้วนะคะ ทั้งวอร์ม ทั้งเตรียมพร้อมร่างกายและกล้ามเนื้อต่างๆแล้วนะคะ เราจะ ignite แล้วก็เราจะ fire up ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เรามีความสามารถในการที่จะออกกำลังกายต่อไปนะคะ โดยเราเลือกใช้วิธีการออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ High Intensity Interval Training นะคะ ในวันนี้เราจะใช้ Strong by Zumba นะคะ มาช่วยในการออกกำลังกาย ในวิธีการ HIIT ของเราให้ได้ผลและก็ได้ประสิทธิภาพนะคะนี้วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมีการออกกำลังกายที่หนักขึ้นนะคะหลังจากที่เราได้มีการ warm แล้วเราได้มีการพร้อมเตรียมพร้อมร่างกายของเราแล้วนะคะเพื่อที่จะมุ่งไปสู่ สิบห้า ปี Year Younger ใน สี่สิบ วันนะคะวันนี้เราจะเอาตั้งแต่ warm up แล้วก็ quadrant ที่หนึ่งแล้วก็ quadrant ที่สองมานะคะซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะทำในเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะแต่วันนี้จะย่อในแต่ละส่วนให้น้อยลงนะคะให้เหลือแค่ เจ็ด นาทีแล้วทุกท่านก็ไปทำตามซ้ำนะคะวนซ้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ ยี่สิบ นาทีนะคะแล้วกล้ามเนื้อของคุณแล้วก็รูปร่างนะคะก็จะมีการพัฒนาขึ้นนะคะกล้ามเนื้อจะสวยขึ้นนะคะพร้อมกันแล้วนะคะ ทำตามกันเลยนะคะเริ่มเลยค่ะยืนแยกขาหายใจเข้าหายใจออกลึกๆดีค่ะ ตามเลยนะคะรออยู่ค่ะ ยืนหรือยังคะ ยืนแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้าออกลึก ยืดทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อตลอดเวลาแข็งแรง
So high, like a dizzy
ยืดแขนไปด้านข้างยืดตัว
I'm up in the
ดีมากค่ะ
spin me round. I can hear the rhythm of life
ก้าวชิดค่ะ
like a drum getting loud.
ก้าวยาวแข็งแรงตัวตรงเขม่าหน้าท้องนะคะเวลาที่เราบอกว่า strong นะคะ strong strong core กล้ามเนื้อคอนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อหลักๆของร่างกายเกร็งตลอดเขม่าหน้าท้องนะคะเพื่อลดการบาดเจ็บค่ะ ไป ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเท้าแตะไปด้านหลังดูแขนขึ้นแข็งแรงดีมากค่ะ แข็งแรงแข็งแรง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปด้านข้างค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดูนะคะสควอตย่อลงฮึบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และไปด้านข้างค่ะฮึบ สอง สาม สี่ ห้า หก ไปด้านหลังดูค่ะ ไปเลยค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหยียดขาไปด้านหลังตรง ย่อเข่าลง สี่ ห้า หก เจ็ด และย่อเข่าลง ลง ที่พื้น ข้าง ไป ขึ้น ขึ้น ลง ลง ดึง สอง สาม ขึ้น ขึ้น ช้า ฮึบ ดีค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดูนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านข้าง ไป ห้า หก แตะขาไปด้านหลัง ยืดแขนไปด้านหน้าแข็งแรงค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปที่พื้น หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปด้านข้าง ห้า หก แตะขาไปด้านหลังดู ดีค่ะ ฮึบ ฮึบด้านข้างก้าวชิดเป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ เรามีการออกเบาและหนักลงพื้นนะคะ คือการหนักเราจะถ่ายน้ำหนักตัวลงไปที่มือ หลังตรงแขม่วหน้าท้อง ตัวตรงตลอดเวลานะคะ ไม่กระไม่กระตุกเข่าไม่สะบัดหลังนะคะ พร้อมยังคะ ฮึบ ดีค่ะ ดู สาม สี่ ห้า หก two step ไป three knee ไปอีกข้างหนึ่ง ดีค่ะ ก้าวชิด ห้า หก two step with three knee let's go ฮึบ ไป เข่า เข่า ดีค่ะ ฮึบ อีกรอบหนึ่ง ไปข้าง สาม สี่ ห้า หก ไปด้านหลังเด้อ หนึ่ง สอง สาม ส สี่ห้าหกเจ็ดและลงพื้นไปฮึบหนึ่งลง ขึ้นฮึบ เข่าเข่าดีค่ะ ไปไหม อีกรอบหนึ่ง ฮึบข้าง ไปหลังไป ลงพื้นไปฮึบ Two step เข่าเข่าไปไหม อีกรอบหนึ่ง ซ้ายไป ไปด้านข้างข้าง และหลังแข็งแรงหน่อยหายใจเข้าหายใจออกลึกลงพื้น ขึ้น เก้าชิด เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มขึ้นเร็วขึ้น ห้าหก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกลึก สามสี่ห้าทำทุกอย่างพร้อมกันไป หกแข็งแรงหลังไป ลงพื้น สี่ห้าหกเจ็ด two step แข็งแรง หกเร็ว เด ข้างไป หลัง ฮึ ฮึ ฮึลงพื้นไป Two step เท้า อีกรอบหนึ่งค่ะ ลงพื้นไปข้างข้างพูดผิดหลังค่ะ หนึ่งสองสาม หก เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะ วันนี้เราได้ทั้ง warm up ได้ quadrant ที่หนึ่งคือ Ignite นะคะ แล้วก็ Fire Up ใน quadrant ที่สองนะคะ ฉบับย่อรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนไปทำตามนะคะ มีเวลานิดๆหน่อยๆ เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายทำตามอย่างที่เราได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นะคะ เราได้ออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ หรือ High Intensity Interval Training นะคะ ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพแล้วก็การหายใจการเผาผลาญของเราได้ผลนะคะ รวมทั้งกล้ามเนื้อที่เราทั้งวิดพื้นทั้งลงพื้นทั้งไปด้านข้างนะคะ ทุกอย่างนะคะได้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลุกขึ้นมาทำตามนะคะทำจากเบาไปหาหนักทำทีละนิดทำทีละหน่อยนะคะ แล้วในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะไปพบกับน้ำผักผลไม้ปั่นในสูตรสีแดงนะคะ จะทำให้เราดูอ่อนวัยไปอีก สิบห้า ปีนะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ ครูช้างจะมาพบกับพวกเราในครั้งหน้านะคะ ไปพบกับน้ำผักผลไม้ปั่นเลยค่ะ มาถึงช่วงน้ำผักผลไม้ปั่นของเรานะคะ วันนี้เป็นสูตร anti aging สีแดงนะคะ ชื่อว่า Ruby Sipper ค่ะ ไปชมสูตรกันเลยค่ะ Ruby Sipper สูตรตามนี้เลยค่ะ วันนี้เราใช้ optional ผักนะคะ เป็น baby spinach แทน red Swiss chard ค่ะ red beet ค่ะ ทับทิมกล้วยหนึ่งลูก red almond fresh lemon juice superfood super red ใส่ spinach ลงไปค่ะ ทับทิมหนึ่งลูก beetroot หรือ red beet นะคะ lemon juice เมล็ดอัลมอนด์น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ anti aging ruby sipper ค่ะ สดชื่นเลยค่ะ